จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ ฝนกำลังตกอีกแล้ว บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตูนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มะแก่ มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรูปัชฌยาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุคุรูปัชฌยาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวลีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวลี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญ ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ และโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ คาถาชินบัญชร นะโมตัสสะภะคะวะโต เอ้า คาถาขาดไปเหรอ คาถาชินบัญชรฉบับย่อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชินะปัญชระปริตตะมัง ลักขันตุสัพพทา เก้าจบ ชินะปัญชระปริตตัง มังลักขันตุสัพพทา ชินะปัญชระปริตตังมัง ลักขันตุสัพพะ สัพพทา ชิระปัชระปริตังมังรักขันตุสัพพทา ชิระ ปัญชระปริตังมังรักขันตุสัพพทา ชิระ ชินะ ปัญชระปริตตตังมังรักขันตุสัพพทา ชินะปัญชระ ปริตังมังรักขันตุสัพพทา ชินะปัญชระปริตังมังรักขันตุสัพพทา ชินะปัญชระปริตังมังรักขันตุสัพพทา คาถาบูชาพระ คาถาบูชาพระศรีวลี สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัญจยาธิ ยาธิหิ อหังวันทามิตังสถาสีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาปูชิโต โสระโหปัญจยาธิ ทิมหิ อหังวันทามิตังสถาสีวรี เถระคุณังเอตังโส ตถิภวตุเม สาธุ หลับตา